นำรถกระบะ ไปใช้เป็นรถยนต์นั่งเอนกประสงค์ นะ เกิดปัญหาอะไรกระด้างเด้งส่ายท้ายสะบัด เราจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร สิ่งที่เราจะต้องรู้ กำเนิดรถกระบะวิศวกรที่ชำนาญการทั่วโลกออกแบบรถกระบะมาเพื่อใช้ในการบรรทุก การบรรทุกมันก็หมายความว่าจะต้องมีน้ำหนักที่จะไปใช้ในการทำงานในแต่ละครั้งเราสังเกตได้ว่าช่วงหน้าของรถกระบะเนี่ยมีการรับน้ำหนักของเครื่องยนต์ที่มีน้ำหนักมากไว้นะสังเกตของการขับรถไปเนี่ยเราจะพบว่าด้านหน้าของรถกระบะเราเนี่ย ความนุ่มนะมีความสะดวกนะมากกว่าข้างหลังขณะที่ข้างหลังเนี่ยจะมีการกระด้างเด้งส่ายหรือว่าท้ายสะบัดที่มีการพูดถึงกันนะอาการเหล่านี้เนี่ยเมื่อข้างหลังเกิดแบบนี้ก็จะส่งผลถึงให้ช่วงหน้าของเราด้วยหลายๆคนถามว่าเราจะดูได้ยังไงว่าช่วงหน้ารถกระบะหรือว่าช่วงหลังรถกระบะเราเนี่ยสิ่งไหนที่มันมีปัญหานะ ผมจะเล่าจากประสบการณ์ง่ายๆให้ฟังว่า ในการขับรถผู้ขับขี่หรือผู้ที่นั่งรถกระบะด้านหน้าเนี่ย เวลาที่เรานั่งรถยนต์เนี่ยถ้าเกิดมีการกระแทกสะท้านมาที่เท้าเราเนี่ยให้เรารู้ได้เลยว่าอันเนี้ยมันเป็นที่ โครงสร้างกระบะที่เป็นลักษณะของช่วงล่างของด้านหน้าแต่ถ้าเกิดมันรู้สึกว่ามีการสั่นสะเทือนที่บริเวณก้นของเราขณะที่เรานั่งอันเนี้ยบ่งบอกได้เลยว่าเป็นที่ส่วนหลังของรถกระบะนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราทราบตรงนี้แล้วเราจะรู้เลยว่าอาการกระด้างเด้งส่ายหรือว่าท้ายสะบัดที่เราพบเห็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการเกิดที่ส่วนหลัง เพราะวิศวกรต้องเผื่อนะทำช่วงล่างต่างๆเผื่อเอาไว้ว่าผู้ใช้ประโยชน์จะนำรถกระบะเหล่านี้นะไปใช้งานในการบรรทุกจึงต้องมีการเผื่อไว้ถ้าเรารู้แบบนี้เนี่ยการแก้ปัญหาก็ไม่ใช่เรื่องยากนะเพราะว่าในเมื่อเราออกรถใหม่มาถูกไหมโช้คยังใหม่นะยางยังใหม่อยู่ช่วงล่างยังใหม่อยู่ นะเพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าเราจะตัดแรงที่เกิดจากโช้คยางแล้วก็แหนบเนี่ยรับแรงในลักษณะของแรงเขาเรียกแรงกระแทกแนวดิ่งเราจะทำยังไงว่าหลังจากกระแทกแนวดิ่งแล้วจะมีแรงทุกทิศทางแม้แต่แรงเหวี่ยงเข้าไปที่ห้องโดยสารนะเพราะนั้นความสำคัญที่สุด ก็คือการตัดแรงเหล่านี้ให้เข้าสู่ห้องโดยสารน้อยที่สุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำยังไงต่อไป